เกษตรเร่งด่วน มาแล้วมาแล้วยังไม่ได้ไปไหนนะ พี่น้องเกษตรกรขาเคสเร่งด่วนแบบนี้ก็ต้องเจอเราแบบเร่งด่วนหากพี่น้องเกษตรกรมีปัญหาต้องการแก้ปัญหาแบบเร่งด่วน
อยากเห็นผลแบบเร่งด่วน
อยากรวยแบบเร่งด่วนนี่คือรายการเกษตรเร่งด่
เกษตรเร่งด่ว
วน
น
ทุกอย่างด่วนไปหมดพี่น้องเกษตรกรขาทุกวันนี้อะไรก็ด่วนนะคะ
ค่ะ
ตื่นเช้ามาก็ต้องทำอะไรแบบด่วนๆพี่น้องเกษตรกรเข้าสวนเข้านาเข้าไร่ก็รีบแบบด่วนๆเพราะอยากได้ผลผลิตแบบด่วนๆ
ใช่
แต่ปัญหานะคะพี่น้องเกษตรกรขาใครๆก็อยากได้ผลผลิตแบบด่วนๆแต่ถ้าผลผลิตได้ไม่เป็นเม็ดเป็นหน่วยได้ไม่เป็นตามที่เราต้องการ
ค่ะ ค่ะ
เราก็ต้องแก้ปัญหาแบบด่วนๆไม่ใช่มานั่งเศร้าอยู่ไม่ได้มานอนเอามือเกยหน้าผากอยู่เพราะฉะนั้นเราก็ต้องแก้ปัญหาแบบด่วนๆอย่างแปลงที่ปลูกมะเขือเทศ
ค่ะ ค่ะ มะเขือเทศอาค่ะ
นะ มะเขือเทศเป็นอะไรที่สวยงามมากสีสวยนะคนที่จะกินมะเขือเทศหรือคนที่ซื้อมะเขือเทศพี่อาจารย์ขาบิ๊กแจ๊สเนี่ยเวลาจะซื้อมะเขือเทศเนี่ยก็ต้องเลือกลูกสวยๆผิวสวยๆสีสวยๆ
ค่ะ อา ค่ะ ค่ะอา
ก็ คนเรามันชอบของสวยไง
อา <chuckles> ค่ะ
นะคะใครๆก็อยากได้ของสวยแต่ก็แปลกทำไมคนสวยยังไม่แก้ถึงเหลือ <laughs> มาที่ของ
ค่ะ เอ๊ย <chuckles> ค่ะ
ต้องบอกว่ามะเขือเทศพี่น้องเกษตรกรขานะปัญหาเยอะนะไม่ได้ไม่เยอะ
อืม ค่ะ
กว่าจะเป็นมะเขือเทศที่อยู่ในท้องตลาดหรืออยู่ในซุปเปอร์มาร์เก็ตไม่ใช่เรื่องง่ายพี่น้องเกษตรกรขาวันนี้ใครที่ปลูกมะเขือเทศที่มีปัญหาเหี่ยวเขียวเหี่ยวเหลืองเหมือนกันนะ
ค่ะ อา
มีปัญหาเชื้อราไม่ว่าจะราทางดินราทางใบลูกแตกบ้างนะเชื้อราขึ้นลูกลูกปลูกแล้วไม่ติดนะออกดอกเยอะแต่ไม่ติดหรือบางแปลงไม่ออกดอกเลย
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ อืม
วันนี้เราจะมาแก้ไขแบบเร่งด่วน
ค่ะ
ด้วยชุดฟื้นดินแบบเร่งด่วนเลยค่ะอาจารย์
ค่ะ
นะปัญหาของพี่น้องเกษตรกรของเรานะคะที่เคยปลูกแล้วมีปัญหาที่อาจารย์ไปแก้ให้เนี่ยมีอย่างไรบ้างคะ
อา ก็คือปกติเนี่ยเขาบอกว่าเรื่องของมะเขือเทศเนี่ยมันจะปลูกพืชซ้ำที่ไม่ได้เนาะ เกษตรกรที่ปลูกมะเขือเทศเราสังเกตไหมว่าเขาจะต้องมีการย้ายไปตรงนั้นย้ายไปตรงนี้นะคะ
ค่ะ
ทีนี้ปัจจัยเนี่ยอาจจะเป็นเรื่องของการที่แบบลืมไปว่าเราเนี่ยจะต้องจัดการเรื่องดิน
ค่ะ
เหตุผลเพราะว่าเวลาเขาปลูกแล้วมันมักจะเกิดโรค
ค่ะ
และพอเขาบอกพอเขาปลูกซ้ำที่ตรงนี้คือโรคมันก็จะมาเยอะอ่ะมันก็เลยทำให้เขาเนี่ยคือแบบว่าต้องย้ายที่ปลูก
คือจริงๆมันเป็นการแก้ปัญหาแบบไม่ถูกวิธีพี่น้องเกษตรกรคะนี่ไม่ใช่วิธีแก้ปัญหานะแต่เป็นวิธีการหนีปัญหา
ค่ะ ถูกค่ะ อา
เพราะนั้นวันนี้เราจะไม่ให้พี่น้องเกษตรกรหนีปัญหา
ค่ะ ค่ะ
เราจะมาช่วยพี่น้องเกษตรกรแก้ปัญหาต่อให้คุณหนีไปปลูกที่แปลงอื่นคุณมั่นใจได้อย่างไรว่าแปลงนั้นดินจะไม่มีปัญหา
ค่ะ อา
แล้วคุณมั่นใจได้อย่างไรว่าแปลงเก่าที่คุณเคยปลูกถ้าคุณปลูกพืชอย่างอื่นแล้วพืชเหล่านั้นที่คุณจะปลูกจะไม่มีปัญหาตามมาเพราะเมื่อดินมันเสื่อมเสียแล้วต่อให้ปลูกพืชชนิดไหนก็แล้วแต่
ใช่ ค่ะ
มันก็มีปัญหาอยู่ดีเพราะฉะนั้นวันนี้เราอย่าหนีปัญหาเกษตรกรอย่าหนีปัญหาแต่บิ๊กแจ๊สกับอาจารย์นินจะมาแก้ปัญหาให้แบบเร่งด่วน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นี่คือแปลงมะเขือเทศอันนี้พันธุ์อะไรคะอาจารย์
มะเขือเทศ อันนี้เป็นพันธุ์สวิตเชอรี่นะคะ
ไฮโซมากเลยอ่ะพันธุ์นี้
อร่อย
ไม่เชื่อ
<laughs> เดี๋ยวเราจะได้ไปชิมกัน
<laughs> ไม่เชื่อโอ้ยอยากกินนะแดง
โอ้ย แล้วบอกเลยนะคะว่ามะเขือเทศพันธุ์นี้คือหวานมากแต่มะเขือเทศแปลงนี้ก็คือเคยเผชิญปัญหาเรื่องโรคเหี่ยวเขียวก็คือโรคเหี่ยวโรคยุบนั่นเองนะคะเผชิญมาแล้วเนี่ยอันนี้เป็นผู้ช่วยนะคะชื่อผู้ช่วยสมนึกนะอยู่ที่อำเภอเลาขวัญ
ค่ะ นะ นั่นแหละ ค่ะ โอ
นะคะ
้
ตรงนี้นะคะบอกได้เลยว่าเขาปลูกมะเขือเทศโดยที่ไม่ได้ขายส่งพ่อค้าคนกลางนะ
ค่ะ
ไม่พอจะขาย
คือก็คือขายเองปลูกเองขายเองนักเลงพอ
ถูกต้อง กิโลละ150ยังไม่พอขายแต่ขอโทษนะคะทานเป็นผลไม้ได้เลยเพราะว่า1ความเป็นอินทรีย์นะคะ2ความหวานที่มันแบบมันหวานแบบฟินน่ะนะแต่กว่าจะมาถึงวันที่มันหวานแบบฟินวันนี้เขาก็ผ่านอะไรมาเยอะ
ค่ะ พี่น้องเกษตรกรขาทุกคนนะกว่าจะประสบความสำเร็จก็ต้องล้มลุกคลุกคลานมา
ค่ะ ค่ะ ใช่
แต่อยู่ที่วาสนาด้วยนะพี่วาสนาว่าคุณจะเจอสิ่งที่ใช่เมื่อไหร่แค่นั้นเองนะคะเกษตรกรหลายคนเนี่ยพอล้มลุกคลุกคลานมาเยอะเนี่ยกว่าจะเจอสิ่งที่ใช่นะมันก็ต้องใช้เวลาหรือบางคนเพิ่งเปิดมาดูแป๊บเดียวก็ใช่แล้วก็เจอแล้วแต่บางคน
<laughs> ค่ะ อ่าค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ อ่า อ่า ค่ะ
ล้มเลิกจนเปลี่ยนกิจการไปเป็นอย่างอื่นแต่สำหรับพี่ท่านนี้อยู่ที่เหล่าขวัญ
เราขวัญค่ะ
นะคะผ่านมาเยอะเจ็บมาเยอะนะคะอะไรที่ว่าดีก็ใช้มาหมดแต่วันนี้
ค่ะ ค่ะ ใช่
จบทุกอย่างที่ชุดฟื้นดินแบบเร่งด่วน
ฟื้นดิน ใช่ค่ะ
นะคะ
มะเขือเทศเนี่ยนะคะก่อนที่เขาจะปลูกเนี่ยที่แปลงเนี้ยเขาก็จะมีการนำชุดฟื้นดินนะ
ค่ะ
แล้วก็บวกกับผงบิ๊กแจ๊สเพิ่มพลังแล้วก็นาลายพริกแผ่นดินนะ
เพิ่มพลัง ค่ะ
ตัวนี้คือเอาไปฉีดพ่นนะคะ ในแปลงเนี่ยก่อนการปลูกประมาณ3รอบ คือเราบอกได้เลยนะว่าใครที่ปลูกพืชที่มีโรคเยอะๆเนี่ยท่านจะต้องฟื้นดินหรือปรับปรุงโครงสร้างดินก่อนปลูกเนี่ยประมาณ3ครั้งคือ3วันครั้ง3รอบแล้วต่อจากนั้นพอคุณปลูกไปแล้วคุณจะสบายใจได้เลยว่า
ค่ะ
โรคทางดินมันจะไม่เกิดแต่สิ่งสำคัญที่สุดเนี่ยหนึ่งมันจะทำให้ผลผลิตที่คุณเก็บเนี่ยเก็บได้ไวขึ้นเนื่องจากว่าอะไรคะพอดินดีระบบรากสมบูรณ์การกินอาหารดีอ่ะพอความสมบูรณ์มันเกิดขึ้นน่ะการเก็บ
ค่ะ ต้นก็โตเร็ว
ต้นก็โตเร็วแล้วผลผลิตมันก็คือจะออกได้ไวเสร็จ่แล้วเนี่ยการปลูกของคุณระยะการเก็บของคุณนั่นหมายความว่าคุณเก็บได้ยาวขึ้นแต่ออกมาแล้วคุณภาพดีที่สำคัญที่สุดคือมันกลายเป็นเรื่องของเส้นทางเกษตรปลอดภัยเพราะฉะนั้นน่ะก็คือใครที่ทำอะไรก็แล้วแต่ถ้ามีการเตรียมดินดีแล้วล้างดินซะก่อนอย่าให้มีเชื้อโรคอย่าให้มีเชื้อราอันนี้ตัวนี้ของเราไม่ใช่ยารักษานะแต่เขาเป็นตัวคุมดิน
ใช ค่ะ
ช่วยแล้วก็ทำให้ดินน่ะมันมีความสะอาดคือเรียกการดีท็อกดินเหมือนเราต้องถ่ายงานดีท็อกลำไส้อ่ะเหมือนกัน
ค่ะ ใช่ค่ะ พี่น้องเกษตรกรขานึกภาพนะในตัวเราเนี่ยเรากินอาหารทุกอย่างเลยนะคะไม่ว่าเมนูอะไรหลากหลายเลยลงไปอ่ยู่ในลำไส้ในกระเพาะเพราะนั้น
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ ใช อ่า
ลำไส้ก็มีผนังอะไรติดเยอะแยะ
อาค่ะ
เพราะเราก็มีสิ่งอะไรเยอะแยะหมักหมมนะคะการขับถ่ายอาจจะไม่หมดก็เหมือนดินเหมือนกันคุณใส่อะไรเข้าไปใส่อะไรเข้าไปสุดท้ายมันก็อยู่ในดินมันไม่ได้มีการดีท็อกเลยเพราะนั้นถ้าเหมือนเราเนี่ยเราสามารถกินอะไรดีท็อกขับของเสียออกมา
ใช่ ค่ะ อา ใช่ ค่ะ ใช่
ดินก็เหมือนกันนะคะพี่น้องเกษตรกรค่ะวันนี้คุณสามารถดีท็อกดินด้วยชุดฟื้นดินแบบเร่งด่วนนะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ย้ำนะพี่น้องเกษตรกรค่ะใครที่ปลูกมะเขือเทศนะคะหรือปลูกพืชอะไรก็แล้วแต่
อืม ค่ะ
ที่มีปัญหาที่เราพูดมาการปรับสภาพดินปรุงดินเป็นสิ่งสำคัญที่สุด
ใช่ค่ะ
ของเราอาจารย์บอกแล้วว่าไม่ใช่รักษานะคะคำว่ารักษานะคะมันก็คือยา
ค่ะ มันเป็นยาเพราะอันนี้ไม่ใช่ยาเออใช่ค่ะ
แต่ของเราไม่ใช่ยาแต่ของเราพี่น้องเกษตรกรต้องทำความเข้าใจก่อนว่า
ค่ะ
เวลาเป็นเนี่ยจริงๆนะคำว่ารักษากับการฟื้นฟูมันคือแค่เส้นบางๆ
ใช่
เส้นบางๆขั้นอยู่คือดินเขามีปัญหาอย่างเงี้ยคุณไม่ต้องรักษาแล้วคุณแค่ไปปรับให้มันดีขึ้นนะคะพอปรับให้มันเป็นสู่ธรรมชาติที่ดีขึ้น
ค่ะ ค่ะ ใช่ ค่ะ ค่ะ
แล้วเขาก็จะดีขึ้นนะเพราะฉะนั้นชุดฟื้นดินแบบเร่งด่วนเนี่ยจะไปปรับสภาพดินให้ดินมีความ
อืม
นุ่มขึ้นฟูขึ้นและที่สำคัญนะคะแก้ปัญหาพวกเชื้อโรงเชื้อราในดินปัญหาดินเน่าดินเสียและก็ปัญหา
ค่ะ ค่ะ อา ค่ะ ค่ะ
เขาเรียกว่าอะไรนะ พืชไม่กินปุ๋ย
พืชไม่กินปุ๋ยแล้วก็
แก๊สในดิน
ต้นโทรม
ค่ะ
ต้นโทรมแล้วก็ปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของโรคแมลงต่างๆที่มันมาจากทางดิน
นะ และที่สำคัญอย่างที่เราบอกว่าของเราเป็นเกษตรปลอดภัยนะคะใช้ฟื้นดินแบบเร่งด่วนพี่น้องเกษตรกรคะจุลินทรีย์ในดินก็จะเยอะขึ้นนะคะอาหารในดินก็จะเยอะขึ้น่
ค่ะ ค่ะ อา ค่ะ ใช
แล้วคุณใส่ร่วมกับนารายณ์พลิกแผ่นดิน
ใช่ค่ะ
เขาจะคุมค่า pH ของดินให้ปกติเพราะฉะนั้นท่านมั่นใจได้เลยท่านฉีดบ่อยๆได้แล้วดินของคุณจะปกติถ้าค่า
ค่ะ
pH ของดินปกตินั่นหมายความว่าพืชสามารถเจริญเติบโตได้ดีนะแล้วคุณปลูกอะไรคุณก็งามอย่างแปลงมะเขือเทศเนี่ย
ใช่ ค่ะ ค่ะ
สวยมากหนึ่งถ้าคุณใช้อย่างต่อเนื่องพี่น้องเกษตรกรขาเกษตรเร่งด่วนของเราโตแบบด่วนๆนะคือต้นน่ะโตเร็วพอโตเร็วปุ๊บออกดอกแบบด่วนๆ
อืม ค่ะ ค่ะ ใช่
พอออกดอกแบบด่วนๆผลก็ติดแบบด่วนๆ
ใช่
แล้วผลผลิตก็จะเยอะแบบด่วนๆแล้วเก็บ่ด่วนก่อนใคร
เออ ใช ใช
และที่สำคัญพี่น้องเกษตรกรขาเขาจะยืดอายุเก็บได้หลายมีด
่ ค่ะ ถูกถูก
ปกติพืชตระกูลนี้เนี่ยเก็บไม่กี่ครั้งก็ต้องถอนทิ้งแล้ว
ถูกแล้วค่ะ
แต่ถ้าคุณใช้ชุดฟื้นดินบวกเร่งด่วน
ค่ะ
และบวกนารายพลิกแผ่นดินหรือจะใส่เพิ่มพลังไปด้วย
ค่ะ
ก็จะทำให้ผลผลิตดีขึ้น
ดีขึ้นแล้วสำคัญที่สุดนะคะในภาวะอากาศร้อนๆแบบนี้นะ ชุดฟื้นดินบวกละลายพริกแผ่นดินนะคะจะเป็นตัวที่จะทำให้สภาพดินเย็นลงอ่าค่ะ
นะคะ และที่สำคัญพี่น้องเกษตรกรค่ะ การบำรุงลูกบำรุงผลบำรุงดอกก็ต้องเป็นหน้าที่ของนารายสูตร1และสูตร2นะช่วงที่เป็นต้นกล้านะคะก็คือใช้สูตร1กับสูตร2ฉีดพ่นไปเถอะค่ะพี่น้องเกษตรกรค่ะพอเริ่มออกดอกคือพืชพวกนี้นะคะจริงๆแล้วอ่ะนะคะคุณสามารถใช้1
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
2 3พร้อมกันได้ช่วงติดดอกเพราะว่าเขาสามารถที่ติดดอกออกผลมาได้อีกแต่เกษตรกรส่วนใหญ่ที่ปลูกมะเขือเทศก็คือจะทีเดียว2ทีก็จบแต่
อาใช่ค่ะ ค่ะ ใช่
อันนี้เนี่ยอย่างที่เราบอกนะเราสามารถยืดอายุการเก็บเกี่ยวของเขาไปได้หลายมีดนั่นหมายความว่าคุณสามารถต่อยอดสร้างดอกได้อีก
ค่ะ ใช
ก็คือ่ใช้นารายสูตร1และสูตร2ฉีดพ่นไปเลยพอเริ่มติดดอกก็เติมสูตร3ฉีดพ่นไปเรื่อยๆพี่น้องเกษตรกรค่ะเขาจะติดดอกติดลูกติดผลได้ตลอดนะ
ค่ะ อืม ค่ะ อืม ค่ะ
อยากเพิ่มรสชาติถามว่าสูตร4เนี่ยใช้สูตรใช้เพิ่มรสชาติได้ไหมใช้ได้แต่จริงๆแล้วนะคะ
อืม
แค่สูตร3ก็เพียงพอแล้วนะคะเพราะว่าแร่ธาตุต่างๆโดนปลดปล่อยมาทางดิน
อืม ถูกค่ะ
นะคุณฉีดทางใบนะคะทางดินก็จะกระตุกดึงขึ้นมาพี่น้องเกษตรกรขาง่ายๆนะปัญหาของคนที่ปลูกมะเขือเทศที่ใครต้องหนีปัญหา
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
วันนี้ไม่หนีปัญหาแล้วนะเมื่อเจอบิ๊กแจ๊สกับอาจารย์นินนะคะคุณไม่ต้องหนีไปปลูกแปลงอื่นวันนี้
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
คุณปักหมุดอยู่ที่เดิมของคุณปักหมุดอยู่ที่เดิมเพียงแค่คุณปรับปรุงดินปรับสภาพดินด้วยชุดฟื้นดินแบบเร่งด่วน
อืม ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ผสมนารายพริกแผ่นดินแล้วต้องบอกเลยว่าคุณไม่ต้องหนีไปไหนเพราะเราแก้ปัญหาแบบด่วนๆให้คุณแล้วนะคะใครสนใจนะคะพี่น้องเกษตรกรขาชุดฟื้นดินแบบเร่งด่วน1ชุดปกติ
ค่ะ
3,900 บาทวันนี้บิ๊กแจ๊สกับอาจารย์นินนะคะมาแก้ปัญหาแบบด่วนๆอยากจะลดต้นทุนให้พี่น้องเกษตรกร
ค่ะ
อยากจะแก้ปัญหาโดยที่ท่านไม่หนีปัญหาให้เพียงชุดละ 1,950 บาทเท่านั้นย้ำนะคะ1ชุด 1,950 บาท1ชุดผสมน้ำได้600 ลิตรแต่พี่น้องเกษตรกรขาพกติดบ้านพกติดสวนพกติดไร่ท่านไว้ยังไงท่านต้องได้ใช้บ่อยๆนะคะก็คือซื้อ2ชุดแถมให้ชุดหนึ่งนะซื้อ2แถม1ซื้อ3แถมให้2เลยปกติ4ต้อง
ค่ะ ค่ะ ถูกค่ะ ค่ะ
ปกติ3มันก็ต้องแถมแค่1 แต่วันนี้3แถมให้2เลยเพราะนั้นคุณได้5ชุดพี่น้องเกษตรกรใช้ไปเถอะนะ
ส ใช่ค่ะ สองค่ะ ส่งฟรี
ส่งฟรีเก็บเงินปลายทางนะคะส่วนนารายพริกแผ่นดินกระปุกละ690
อาค่ะ
บาทลดเหลือ
ค่ะ
490 บาทเท่านั้นใช้คู่กันเห็นผลดี double ขึ้นไปพี่น้องเกษตรกรขานี่คือเคสเร่งด่วนที่เรามาแก้ปัญหาให้กับเกษตรกรที่ปลูกมะเขือเทศนะคะคุณไม่ต้องหนีปัญหาอีกแล้วส่วนจะฉีดสูตร1สูตร2ทางใบนะคะเราก็มีโปรโมชั่นโทรหลังไมค์หาบิ๊กแจ๊สได้เลยนะหรือหาเบอร์ทีมงานก็ได้นะอ่ะพูดถึงมะเขือเทศแก้ปัญหาให้แล้วไม่ต้องหนีปัญหาแล้วต่อไปพริ
อือฮึ ค่ะ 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 อา ค่ะ ค่ะ จ้ะ อาพริกอา
กก็มีปัญหาวันนี้นะคะพี่น้องเกษตรกรที่ปลูกพริก
ค่ะ <chuckles> ค่ะ
มีปัญหาเหมือนกันนะเหี่ยวเขียวเหี่ยวเหลืองเหี่ยวเช้าเหี่ยวเย็น
ใช่ค่ะเป็นโรคกุ้งแห้งนะคะที่เขาเรียกกันว่าโรคกุ้งแห้งก็คือเวลามันออกเม็ดมาแล้วมันจะเน่าเนาะ
ค่ะ อันนี้ต้องบอกนะเคสเร่งด่วนเหมือนกันนะ
อา อา เคสนี้อยู่กำแพงแสนนะ
จังหวัด
จังหวัดนครปฐมกำแพงแสนนะคะแถวตรงนี้อันนี้ก็ดูสิอันนั้นฝ่ามือเจ้าของนะ
ค่ะแต่พริกล้นเม็ดเลย
แล้วดูเม็ดพริกสิ มันล้นมือเลยเห็นไหม
ค่ะ
แล้วเม็ดนี่ตันมากเผ็ดจัดเราบอกได้เลยนะว่าใครที่ปลูกพริกเนี่ยนะคะ คุณจะหมดปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของโรคกุ้งแห้งนะคะทีนี้เนี่ย จะบอกว่าโรคกุ้งแห้งเนี่ยมันเป็นโรคที่เกิดจากทางดินนะเพราะว่าบิ๊กแจ๊สสังเกตนะพอมันเป็นเนี่ยเม็ดมันเน่าก็จริงนะแต่ว่าอาการของมันสุดท้ายคือยืนต้นตาย
ค่ะ ค่ะ
แล้วเราบอกนะว่าในแปลงพริกเนี่ยพอมีต้นหนึ่งเกิดโรคขึ้นมาแล้วมันลามใต้ดินไม่พอนะ
ค่ะ
เวลาเราเดินเข้าไปในแปลงพริกเนี่ยหมายความว่าเสื้อผ้าเราถ้าไปโดนต้นที่เป็นแล้วไปละต้นไม่เป็นมันเป็นด้วยเลย
เพราะว่าเชื้อราพวกนี้นะคะพาหะอย่าว่าแต่เราเลยนะคะ
ค่ะ ใช่ ค่ะ
มดแมลงเนี่ยนะคะตัวดีเลยนะคะพอมดขึ้นนั่นก็หมายความว่าเอาเชื้อราไปด้วยเพราะนั้นพี่น้องเกษตรกรค่ะวันนี้เคสที่กำแพงแสนนะคะ
ใช่ค่ะ ใช่ ค่ะ ค่ะ
เราแก้ไขแบบด่วนๆให้แล้วนะคะ
ด่วนๆนะคะอันนี้ก็รองพื้นนะคะรองพื้นด้วยชุดฟื้นดินเหมือนกันนะคะเป็นการฉีดพ่นก่อนการปลูกนะคะแล้วก็ใครที่เป็นเนี่ยในระหว่างปลูกตอนนี้ใครที่เป็นเนี่ยสามารถฉีดลงโคนได้เลยแต่การฉีดเนี่ยเราขอร้องว่าให้ฉีดทั่วแปลงแต่ถ้าเกิดใครที่มีพริกอาการยืนต้นตายอยู่ถ้าเป็นไปได้กรุณาถอนทิ้งไปนอกแปลงล้างมือให้สะอาดพลิกดินขึ้นมาแล้วก็เอาฟื้นดินเนี่ยฉีดลงไปเลย
ค่ะ ค่ะ อืม อืม ค่ะ
นะคะแล้วก็ฉีดปูพรมไปทั้งสวนนะคะฉีดเฉพาะลงโคนอย่างเดียว3วันครั้ง3วันครั้ง3รอบแต่ทุก3วันที่เรามีเอาฟื้นดินบวกละลายพริกแผ่นดินแล้วก็บวกผงบิ๊กแจ๊สเพิ่มพลังเนี่ยเข้าไปเนี่ยข้างบนนะคะท่านต้องล้างด้วยผงบิ๊กแจ๊สช่วยได้บวกกับบิ๊กแจ๊สเพิ่มพลังเพราะฉะนั้น3วันครั้งเราทำข้างล่างนะคะฟื้นดินทำข้างล่างนะคะบิ๊กแจ๊สช่วยได้ทำข้างบนอย่างเนี้ยประมาณ9วันผ่านไปเนี่ยมันจะมีการแตกยอดใหม่ออกมาแล้วทีนี้การออกดอกออกผลออกมาเนี่ยเม็ดจะไม่เป็นกุ้งแห้งแล้วใบก็จะไม่มีปัญหาหงิกงอๆด้วยค่ะ
อ่า ค่ะ อืม ค่ะ อืม อืม ค่ะ พี่น้องเกษตรกรค่ะย้ำนะในกรณีที่ต้นเหี่ยว
อืม ค่ะ
นะคะตายอาการสาหัสแล้ว
ค่ะ
ถอนทิ้งเลยแต่ถ้ายังไม่ตายนะคะ
ค่ะ ค่ะ
เราสามารถฟื้นเขาได้ด้วยชุดฟื้นดินนะคะ
ใช่ ใช่
ชุดฟื้นดินแบบเร่งด่วนผสมนารายณ์เพชรดินฉีดพ่นบ่อยๆนะคะแล้วก็อย่างนี้นะถ้าเป็นนะคุณหยุดการให้ปุ๋ยเคมีทุกชนิด
ค่ะ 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 ถูกต้องค่ะ
หยุดการให้ปุ๋ยคอกทุกชนิดนี่คือสูตรของเราสูตรต้องห้ามนะคะคือ1ห้ามใส่ปุ๋ยเม็ดนะคะปุ๋ยเคมีทุกชนิดห้ามใส่ปุ๋ยคอกทุกชนิดก่อน
ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ ใช่
นะคะในขณะที่เขาเกิดโรคแล้วมาปรับสภาพดินฟื้นฟูดินด้วยชุดฟื้นดินแบบเร่งด่วนผสมนารายณ์พริกแผ่นดินนะถ้าให้ดีใส่ผงบิ๊กแจ๊สเพิ่มพลังไปด้วยฟื้นดินทั้งแปลงเลยอย่าฉีดเฉพาะโคนเพราะว่าถ้าคุณฉีดที่โคนถ้าฝนตกลงมาเดี๋ยวมันพัดตรงอื่นมาอีกเพราะฉะนั้น
ค่ะ ใช่ ค่ะ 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 ใช่ ใช่ อา ใช่
ฉีดทั้งแปลงหน้ากระดานไปเลย
ค่ะ
และหลังจากนั้นพี่น้องเกษตรกรขาฉีดล้างใบสักหน่อย
ล้างใบด้วย
ล้างใบกำจัดปัญหาเชื้อราเกาะติดใบด้วย
ค่ะ อืม
บิ๊กแจ๊สเพิ่มพลังกับบิ๊กแจ๊สช่วยได้
ค่ะ ค่ะ
ผสมรวมกันฉีดล้างใบ
ค่ะ
นะคะพอเขาเริ่มแตกยอดมาใหม่นี่เป็นหน้าที่ของนารายสูตร1สูตร2นะคะพอเริ่มออกดอกก็1
ค่ะ
2 3 พร้อมกันเลยแค่นี้ก็จบนะคะพี่น้องเกษตรกรค่ะคุณจะได้พริกที่มีคุณภาพดีนะคะพริกเป็นพริกไม่ได้เป็นกุ้งแห้งนะคะวันนี้คุณปลูกพริกแต่คุณตำส้มตำโดยไม่ต้องซื้อกุ้งแห้งเพราะ 1พริกก็คือ1กุ้งแห้งวันนี้นะคะปลูกพริกได้พริกแน่นอนทั้งเผ็ดทั้งร้อนและจัดจ้านสีสันสวยผิวสวยนะคะผิวเงาโดยไม่ต้องแว็ก
ค่ะ ค่ะ อืม <laughs> ค่ะ ค่ะ <chuckles> ค่ะ ค่ะ อืมค่ะ ใช่ค่ะ
นะใครที่สนใจนะพี่น้องเกษตรกรขาวันนี้มาแก้ปัญหาให้ด่วนๆทางดินเลยนะ
ค่ะ
เราจะแก้ปัญหาทางดินกันก่อนอย่าเพิ่งแก้ทางใบเพราะว่าปัญหาอยู่ที่ดินเพราะนั้นต้องใช้ชุดฟื้นดินแบบเร่งด่วนเราย้ำโปรโมชั่นนะ
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
วันนี้มาแบบด่วนๆเพื่อแก้ปัญหาแบบด่วนๆกับโปรโมชั่นด่วนๆนะคะชุดฟื้นดินแบบเร่งด่วน1ชุดปกติ 3,900 บาทนะคะ
อืม
วันนี้ลดราคาเหลือชุดละ 1,950 บาทไม่ได้แพงเลย1 ชุดผสมน้ำได้600
ค่ะ
ลิตรนะคะพี่น้องเกษตรกรขาเพื่อเห็นผลที่
ค่ะ
double double ขึ้นไปคุณสามารถใส่นารายพริกแผ่นดินร่วมด้วยได้และฉีดหน้ากระดานทั้งแปลงและหลังจากนั้นนะคะล้างใบด้วยบิ๊กแจ๊ส
ค่ะ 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 ช่วยได
ช่วยได้และบิ๊กแจ๊สเพิ่มพลังนะคะ
้ ค่ะ ค่ะ
ราคาของแต่ละชุดแต่ละสูตรนะคะโทรมาสอบถาม ทีมงานหรือบิ๊กแจ๊สได้เลยนะคะแต่วันนี้นะคะเราอยากให้ฟื้นดินแบบเร่งด่วนนะคะเพราะว่าเราต้องการแก้ปัญหาให้เร่งด่วนนะคะท่านตัดสินใจปลูกพริกแล้วท่านก็ต้องได้พริกนะคะไม่มีแม่ค้าคนไหน
ค่ะ ค่ะ
จะมาซื้อพริกแล้วมีกุ้งแห้งเอาไหมคะ
<laughs> แถมของแถม <chuckles> ค่ะ
วันนี้จะปลูกพริกมีกุ้งแห้งติดมาด้วยไม่ได้นะพี่น้องเกษตรกรค่ะ
<laughs> ค่ะ ไม่ได้ค่ะ
พริกเป็นกุ้งแห้งนะคะน้ำร้อนลวกนะคะไส้ขาดไม่เอานะ
ค่ะ อืม ค่ะ
ถ้าคุณฟื้นดินแบบเร่งด่วนวันนี้ปัญหาของท่าน
ค่ะ
คือปัญหาของเรา
อืม
เราเอาปัญหาของท่านมาแก้ไขให้แล้วเพราะฉะนั้นอยู่ที่พี่น้องเกษตรกรแล้วว่าจะเปิดใจหรือเปล่านะคะ
ค่ะ
ในขณะที่ท่านนั่งคิดอยู่ในขณะที่ท่านตัดสินใจอยู่คนอื่นเขารวยไปแล้ว
ใช
นะ
่
ย้ำนะพี่น้องเกษตรกรค่ะหากท่านมีปัญหาอย่าเก็บไว้คนเดียวนะ
ค่ะ อืม
หากท่านมีปัญหาต้องกล้าที่จะโทรมาปรึกษานะคะ
ค่ะ
สายด่วนสายตรงบิ๊กแจ๊ส 094-992-5458 นะ
ค่ะ
ย้ำนะคะ 094-992-5458 สายด่วนบิ๊กแจ๊สเปิด 24 ชั่วโมงหรือถ้าติดต่อบิ๊กแจ๊สไม่ได้นะคะบิ๊กแจ๊สสายเยอะโทรไปที่เบอร์ทีมงานเลยขึ้นหน้าจอให้แล้วนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ย้ำนะพี่น้องเกษตรกรค่ะบิ๊กแจ๊สและอาจารย์นินจะอยู่เคียงข้างพี่น้องเกษตรกรและย้ำว่าสูตรของเราเป็นสูตรธรรมชาติ 100% นะของเราเป็นสูตรลับเฉพาะที่คิดค้นวิจัยและพัฒนามาตลอดนะคะ
ค่ะ ค่ะ
เราคิดค้นและพัฒนาเราจะไม่หยุดพัฒนาและเป็นสูตรที่ไม่เคยลอกเลียนแบบใครและใครจะลอกเลียนแบบเราไม่เหมือนแน่นอนนะ
ค่ะ ไม่เหมือนค่ะอา
เรากล้าการันตีนะคะใช้แล้วไม่พอใจไม่เห็นผลยินดีคืนเงินให้และที่สำคัญพี่น้องเกษตรกรขาการจัดส่งของเราส่งถึงหน้าบ้านเลยอ่ะท่านอยู่หลังบ้านเขาก็เดินไปส่งให้หลังบ้านได้เลยเพราะฉะนั้นวันนี้รีบตัดสินใจด่วนๆพี่น้องเกษตรกรขา
ค่ะ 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 อาค่ะ
ย้ำนะว่าผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ยใช้ง่ายใช้ดีและเห็นผลจริงและที่สำคัญลดต้นทุนค่ายาค่าปุ๋ยไปเลยนะ
ค่ะ
เมื่อท่านฟื้นดินให้ดีแล้วนะต้นไม้ของท่านก็จะมีภูมิคุ้มกันที่ดีเขาก็จะได้ออกดอกออกผลที่ดีนะคะปลอดภัยทั้งคนใช้
ค่ะ อืม
ปลอดภัยทั้งผู้บริโภคและก็สิ่งแวดล้อมนะ
ค่ะ
วันนี้ไม่ว่าท่านจะปลูกพริกพันธุ์อะไรก็แล้วแต่เราไม่แยกสายพันธุ์วันนี้เรารวมใจเป็นหนึ่งเดียวเพื่อที่จะปรับสภาพดินฟื้นดินแบบเร่งด่วนสำหรับพริกทุกสายพันธุ์เพราะฉะนั้นพี่น้องเกษตรกรขาไว้วางใจเราสองคนนะคะอาจารย์นินกว่าจะมายืนตรงนี้ได้พี่น้องเกษตรกรขาต้องลงพื้นที่ประสบการณ์มากกว่า
ค่ะ ค่ะ ถูกแล้ว ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
25 ปีคือเกือบ 30 ปีถ้าไม่อยากแก่
ค่ะ อืม ไม่อยากแก่ <laughs> ค่ะ
<laughs> เพราะฉะนั้นพี่น้องเกษตรกรไว้ใจได้เลยเราทดลองแล้วทดลองอีกเพราะเราไม่หยุดพัฒนาจริงๆเพราะฉะนั้นวันนี้พี่น้องเกษตรกรขาเราจะรวยไปด้วยกันนะคะใครมีปัญหาโทรหาบิ๊กแจ๊สได้เลยนะคะ094
ค่ะ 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 ค่ะ
992 5458 ย้ำนะ
ค่ะ
หากคุณอยากแก้ปัญหาแบบเร่งด่วนอยากเห็นผลแบบด่วนๆและอยากรวยแบบด่วนๆต้องโทรหาบิ๊กแจ๊สแบบด่วนๆเพราะนี่คือรายการเกษตรเร่งด่วน
เกษตรเร่งด่วน
เกษตรเร่งด่วน